มาแล้วครับ เอส ยู วี ยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับ ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ ขับ สี่ นะครับ ปี สองพันห้า สีบรอนซ์ทองนะครับ ตัวนี้นี่ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเบาๆครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับ ภายในสะอาด เบาะหนังสีเบจนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอสัมผัส ดี วี ดี เอฟ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ บลูทูธ นะครับ แอร์ออโต้นะครับ ไฟตัดหมอก ระบบไฟทุกจุดสมบูรณ์แบบนะครับ เครื่องมือประจำรถครบ ยางอะไหล่ครบ ยางมิชลินเบิกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยคุ้มจริงๆนะครับ เอส ยู วี เครื่องแรงขนาดนี้เนี่ย จัดได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆครับ เดือนละหมื่นหกสิบงวดครับ สนใจรถโทรด่วน ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ